สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน อ้าย มะเขือออกดอกแล้ว โอ้ย ปลูกผักปีนี้เนาะ เราว่าเราปลูกกินลูกมันเด้ มันคือมีแต่ใบนะ มันออกมาแก่นๆอย่างเงี้ย มันจะได้กินไหมเนี่ย โอ้ย ว่าอยู่เด้อ ว่าอยู่เด้อ น้อยๆ หนึ่ง สวัสดีตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเนาะ ทีนี้เราก็มาจัดสวนให้มันเข้าที่เข้าทาง มันแบบมั่วไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไร บวบกับแตงกับถั่วก็มาพันกันอยู่เนี่ยจ้ะ ดู มีแค่เนี้ยปีนี้ปกติทุกปีนะ เราจะได้เก็บแบบว่าเสด็จอร่อยอร่อยเลยล่ะค่ะ ปีนี้ โอ้โห น่าสงสาร อันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้ก็ อ้าฮ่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 า เสร็จโจรค่ะ เอ๊ะ ชอบเด้ หน่อยๆ จังซี่ละจังแซ่บ Yummy yummy in my tummy. <laughs> นี่นะ ฝนตก 3 วันติดกันนะ อื้อหือ เห่อขึ้น จะต้องไปจัดให้ เพราะว่าเดี๋ยวพวกตัดหญ้ามามันไม่รู้เรื่อง ตัดทิ้งหมดเลยนะ และไอ้ที่หญ้าเราให้มันตัด มันหาว่าเราปลูกผัก หาว่าเป็นผักเรา โอ้ย จะบ้าตาย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จะบ้าตาย พวกนี้ทำไมมันง่าวแต๊ง่าวว่าเนาะ จะเสนอ อันนี้ผักกาด ผักกาดสวยๆ ค่ะ ได้ฝน เก็บกินตลอด ขึ้นให้ได้กิน ใช่ไหม ใครเลือดจางกินคะน้า เออ ไม่ใช่ผักกาด คะน้า คะน้า นี่ว่าจะถอนต้นนี้ออกนะ มันเกะกะ 3 ปีแล้ว ต้นนี้กินมา 3 ปี ดูเดี๋ยวต้นมันแก่แก่ มัน 3 ปีแล้วค่ะ ดู กำลังขึ้นเม็ด ใบบัวบกยังไม่มี กระเจี๊ยบค่ะ อื้อหือ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากให้รู้ว่าเป็นยังไง แดงหมดต้นเลยค่ะ เม็ดใหญ่ใหญ่ แต่มะเขือเทศนี่เราก็ว่าเราปลูกกินลูกมันนะ มันก็มีให้แต่ใบ แค่ ดูผักบวบ งานเข้าแล้ว สงสัยคงจะได้เอาไว้ทำพันธุ์ ปีน ไม่กล้าไปยุ่งกับผักเลยตอนนี้นะ เพราะว่าแตนเยอะ บอกให้เขามาฉีดยังไม่มาให้เลย โหระพา โหระพากินกับขนมจีนเนาะ อ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยว มาละ แค่เนี้ย มาละต้น โอ้ย แซ่บจังเลยแตง เวลามีน้อยๆ คนอื่นเขากินกันท้องกลาง ของเราเพิ่งจะได้ออก ต้นเดียวนั่นก็ลวดลาย เล่นตัว เล่นตัว ได้หัวอยู่ ตัวไหนเนาะ หาเสือเด้อ โอ้โห ดูบวบมันห้อยลงมาดูดิ บวบ บวบเหลี่ยมแน่เลย ดูดิ ยอดสวยมาก เออ ใช่แล้ว บวบเหลี่ยม ปีหน้าจะเอาแตงกวาขึ้น นี่ ไม่ก็ไปยุ่งพวกพี่แตน ผักกาดอีหืนเนาะ ขยะเต็มเลย ผักกาดหืนเม็ดมันปลิวไอ้นั่นมา มาขึ้นอยู่แถวนี้ เดี๋ยวจะเก็บไป ฝนทำท่าจะตก ไอ้อะไรนะ กระเจี๊ยบตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องพรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ มันรู้สึกแก่นๆ ทีแรกขึ้นสวยๆ นี่ท่าไหนมันแก่นจัง นี่ไง นี่ไง จะให้ดู ไอ้พวกตัดหญ้าผีบ้า มันหาว่าเราปลูกผัก มันไม่กล้าแตะผักเรา ผักบ้านแกแล้วมั้งน่ะนะฮะ ดูมัน ต้องเราเป็นมานั่งถอนแล้วมั้งเนี่ย ดูหลอดไฟ นกบินมาเจาะ หล่นตุ๊บ เดี๋ยวต้องไปหาไฟมาหลอดเปลี่ยนแล้วเนี่ย อันนี้จัดสวนได้หย่อมหนึ่งค่ะ จัดได้น้อยหนึ่งอะ จัดสวนฝั่งโน้น จัดสวนฝั่งโน้นตัดมิ้นท์มากองเต็มเลย มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ มิ้นท์แก่นี่หอมหอม อันใหม่จะขึ้นอีก วันนี้จัดสวนค่ะ ทั้งวันได้ทำได้แค่นี้ ถักหมวกได้ครึ่งตัวไป วันนี้จัดสวนได้แค่เนี้ย เนี่ย ยอมๆ นั่งเนี่ย เดี๋ยวจะตัดดอกอันนี้ จะอีกหน่อยก็ขึ้นสวยมากเลยนะ ไอ้ต้นนี้ทำท่าจะตาย วาย ขึ้นหาย แตงกวาแซ่บ จะตัดต้นหนอนไก่ทิ้งก็หอมหอม ชอบมันอะ ชอบมัน ดูบักพริกข่อย ขึ้นนิดหน่อยก็เก็บกินละ โอเคนะจ๊ะ วันนี้ขอชมป่าแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บาย เนี่ย อีก 2-3 วันเนี่ยจะพรึบ อีกอาทิตย์หนึ่งอะพรึบเลย ดูดิป่าขึ้นแล้วค่ะ โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาชม ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ โอเค บาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ บายบาย